สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน OFFlClAL นะคะ มาอัปเดตนะคะ อัปเดตคายอ้อนะคะ วันเสาร์เมื่อวานวันเสาร์นะคะ เป็นวันหยุดนะคะ คนก็พากันไปเบิงหลายแฮงนะคะ นี่ก่อนอื่นเลย เห็นพ่อกานต์ชัยแล้วก็พี่ป๋อมแปมเพิ่นพากันไปถ่ายคลิปนะคะ พี่ตูมตามนะคะ นักแสดงพากันมานะคะ อยู่ขอนแก่นนะคะ แล้วคนก็พากันมาหลายแฮงนะคะ นี่ไง ที่แฟรี่ คนหลายแฮงนะคะ ถ้าอยู่ไกลก็สิไปเบิ่งนะคะ สิไปหาพี่ตูมตาม สิไปเบิ่งผู้จัดการวัด หลายอีหลีหลายอีหลีนะคะ นี่ตอนเพิ่นไลฟ์สดนะคะ อยู่แฟรี่นะคะ อยู่ขอนแก่น นี่ตอนนี้ก็คือเพิ่นพากันมาแล้วนะคะ
ขอบคุณที่ชื่นชอบในตูดของผม ตูดผมเนียนไหมครับ
เอ้า คือเปิดมาถึงพอตอนเลย อันนี้คือมาส่องเฟซคุณพ่อโจนะคะ มาส่องเฟซพ่อโจ ระบาดนี้นะคะ อันนี้เป็นเพจของเมเจอร์ที่เพิ่นแชร์ลงนะคะ เมเจอร์เซ็นทรัลอุบลนะคะ กระแสแรงต่อเนื่องนะคะบ่มีตกแน่นทุกรอบทุกโรงภูมิใจหลายหนังคนอีสานบ้านเฮามาเบิ่งกันหลายๆเด้อพี่น้องนะคะ เพิ่นแชร์ 16 ชั่วโมงที่แล้ว 16 ชั่วโมงที่แล้วก็เมื่อวานนะคะ 19 วันที่ 19 วันเสาร์นะคะ วันเสาร์นี่ อันนี้ก็คือโรงหนังนะคะ คนนั่ง ที่เป็นสีเทาๆนี่ก็คือมีคนนั่งนะคะ สีเทาๆก็คือมีคนนั่งนะคะ ป๊าดคนพากัน คนหลายอีหลีนะคะพี่น้องคะ กระแสแบบพ่อโจ โอ้ป๊าดพ่อโจนะคะพ่อหมูหยองนะคะนี่ ตอนนี้เพิ่นยังอยู่ขอนแก่นนะคะ อยู่แฟรี่ พี่น้องคะหลายอีหลีหลายอีหลีอุ๊ยเพจนะคะ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ 20 อันดับเพลงจากคะแนนของคนฟังทั้งประเทศนะคะ ประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมนะคะ ติดตามได้ทุกวันเสาร์ 08 ถึงเที่ยงนะคะ เพลงที่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ก็คือเพลงคายอ้อนี่ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เอ้า ลงปัดออกเอาไหม เดี๋ยวเลื่อนเบิ่งใหม่นะคะเดี๋ยวสิอัปเดตให้ฟัง
ครับอันนี้มาเมืองคายอ้อ
อันนี้นะคะเพิ่น
อันนี้มาเมืองคายอ้อเนาะ
พอเพิ่นสัมภาษณ์นะคะ
มาดูคายอ้อทำไมถึงมาดูคายอ้อ
มักเสียงมักบอสโจ มักแห้งหลาย รอให้รอหา
มาจากบ้านไหนเนี่ยครับ
นั่นลงกดออกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวดูอย่าฝากนะคะ กำลังสิ นี่นะคะอันนี้ 11 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ มาว่านคือเก่านะคะ เพิ่มรอบ เพิ่ม 10 รอบ เพราะเหตุนี้ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ กระแสคายอ้อวันนี้ดีมาก ตั้งแต่รอบเช้าเลย 11 เที่ยงบ่ายโมงบ่าย 2คือลูกค้าเต็มทุกรอบอยู่แล้ว เพราะว่าลูกค้าจะมารอตั้งแต่เช้าเลยแต่ห้างเปิด
ลูกค้ามาถ่าตั้งแต่เช้าตั้งแต่ห้างเปิดนะคะ เพิ่ม 10 รอบ ป๊าด อันนี้โรงหนังเมเจอร์โลตัส อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ ป๊าด คักขนาด คุณครูสลาก็ไปเบิ้งนะคะ แน่อีหล่าลงปัดออกอีกล่ะ
ให้กำลังใจภาพยนตร์เรื่องคายอ้อค่ะที่งานเปิดตัวรอบสื่อพุ่งทะยานแบบหยุดบ่อยู่กับภาพยนตร์มันนี่หลีที่อ้ายเอาเนี่ยไปใส่ไตห่านหมอลำอ่ะ
อ่ะ อุ๊ย
มีครับ
อ่ะ อุ๊ย เมื่อกี้เพิ่นว่าหยัง
มันนี่หลีที่อ้ายเอาเนี่ยไปใส่ไตห่านหมอลำอ่ะ
มีครับมีกันจริงๆอันนี้มีกันจริงๆเอาของบ่ดีไปใช้
จริงเหรอ
เออ
อันนี้ หลงกดออกอีกแล้วนะคะแป๊บหนึ่ง
เรียกได้ว่าเป็น
จะเลื่อนให้เบิ่งแต่ว่า
ของบ่ดีของ
กดผิดนะคะ
แค่ร้องไห้
หมู่อีหลาอยู่อุบลก็ไปเบิ่งนะคะ หมู่อยู่ในวงนี่แหละค่ะก็พากันไปเบิ่งเป็นแดนเซอร์คือกันนะคะ นี่เด้ ป๊าด จัดเต็มรอบฉายคายอ้อวัน อ๋อวันอาทิตย์ก็คือมื้อนี้นะคะ ก็คือมื้อนี้ บิ๊กซีบอวิน 9:30 11:40 บ่าย 2 4:30 ทุ่ม 10 นาทีป๊าด ป๊าด แต่ว่า เต็มทุกรอบเลยนะคะนี่ อุ้ยนี่เด้ เมเจอร์โลตัสยโสธร อยากไปเบิง อยากไป นะคะ มันสิไปอุบลบ่ ไปจั่งใดล่ะต่อรถไปบ่
นี่มึงไปเบิ่งหนังคายอ้อเออเบิ่งออกมาแล้วเป็นจังได
นะ
นี่มึงไปเบิ่งหนังคายอ้อเออเบิ่งออกมาแล้วเป็นจังไดครับ
ฮะ
ดีนะตัว สิมาให้ลูกมาอีกอยู่นี่
เอออันยอดมาเบิ่งคายอ้อนี่เพราะหยัง
เอาพอจะเบิ่งแม่ว่ามันมีแตะเพลงบ่
ถามตรงๆถามจริงๆอันนี้ดู
อยากไปเบิ่งอีกแท้
รถอ่ะมันก็
ไปถ่ายคลิปนำ
เฮียรับไม่ได้
ทำไมอะคะ เกินไปยังไงคะ
มันทั้งร้องทั้ง
เฮ็ดจั่งใดสิได้ไป
ลองดูทั้งเวที
โอ้ บ่ ป๊าดมีหอดรอบดึก บอวินนะคะ นี่บอวิน บอวินระยองอันบ่ นี่นะคะ สีเทาๆนี่ก็คือคนนั่งเต็มแล้ว นี่ตอนรอบทุ่มหนึ่งนะคะ ก็ยังมีคนเข้ามาเบิ่งอยู่ อุ้ยหลายอยู่เด้
ฉลองคายอ้อ
งื้องื้อ
เฟิร์นกัน
พ่อโจ
สวัสดีค่ะ
พ่อเพิ่นแชร์นะคะงื้องื้อ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยพี่เฟิร์น
ยรัตน์ค่ะ
วะ
มื้อนี้นะคะ เป็นโอกาส
อุ้ยพี่เขาก็มาเบิ่งแล้วนะคะ
เฟิร์นกัญญารัตน์ค่ะ มื้อนี้นะคะ เป็นโอกาสดีหลายค่ะ เฟิร์น ได้เข้าโรงหนังนะคะ ในรอบหลายปีมาก
อุ้ยหลายปี
นะคะตรงว่าทั้งรู้สึกตื่นเต้นทั้งรู้สึกดีใจแล้วก็มีความตั้งใจมาเบิ่งหนังค่ะเรื่องคายอ้อนะคะ
ตั้งใจมาเบิ่ง
เป็นหนังที่พี่โจและทีมงานนะคะ ตั้งใจสร้างนะคะ ตอนนี้
อุ้ยมีคนมาดูเยอะอยู่ เมื่อกี้อีหลาเห็นมันผ่านก็เห็นพี่ชานีนะคะ จะมาเบิ่งคายอ้อนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย